เกมหมากรุกที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ย ถูกเล่นขึ้นในรายการ Got Talent ประเทศสเปน เรย์ เอนิกมาเป็นผู้เล่นหมากรุกที่เก่งมาก แล้วกิมมิคของตัวเขาเนี่ย คือไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร เขาแต่งตัวใน pattern ลายหมากรุก แล้วเขาก็ปิดตาเล่น แล้วก็ชนะคนในรายการเรื่อยๆ คนที่รายการจัดมา จนตอนนี้เป็นรอบชิงของรายการ Got Talent ประเทศสเปนแล้ว แล้วถ้าเรย์ เอนิกมาแพ้เนี่ย เขาจะต้องเปิดหน้านะครับ แต่ถ้าเรย์ เอนิกมาชนะขึ้นมา เขาคงได้แชมป์รายการ Got Talent ถูกไหมครับ แล้วเขาอาจจะได้ทุกอย่างมาก็ได้นะครับ เขาคงไม่คิดครับ ว่ารายการจะสามารถหาใครมาได้ที่มีโอกาสชนะเขา แต่พอม่านเปิดออกเท่านั้นแหละเรย์ เอนิกมานะครับ เขาดูตกใจมากเลยครับ เพราะคนที่อยู่ข้างหลังม่าน ถึงแม้จะแก่ลงไปบ้าง แต่คนนั้นคือแอนนาโทลีคาปอฟนะครับ อดีตแชมป์โลกหมากรุก ที่เคยเป็นคู่แข่งที่ทัดเทียมกับแกรี่แคสปารอฟ แล้วก็ไม่เคยมีใครในโลกชนะทัวร์นาเมนต์หมากรุก เยอะเท่ากับแอนนาโทลีคาปอฟอีกแล้วนะครับ แล้วเนื่องจากก่อนเกมเรย์ เอนิกมาไม่รู้ว่าคู่แข่งเขาจะเป็นใคร สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้เพื่อเตรียมความพร้อมคือ KAÏ คลีนเซอร์ผู้สนับสนุนของพวกเราในวันนี้สำหรับใครที่อยากจะดูแลตัวเองมากขึ้น แค่ผมกับหน้าอาจจะไม่พอ อันเนี้ยทีเด็ดนะครับ สบู่ปกติเนี่ยค่าด่างอาจจะสูง อาจจะไม่เหมาะกับน้องชายพวกเรา ตัวนี้ออกแบบมาให้ค่าด่างปรับสมดุลโดยเฉพาะใช้ตรงนั้น อื้อหือสบายเหมือนเอาไข่ไปสปานะครับ พี่หมูใช้ทุกวันตั้งแต่เออแบรนด์จ้างให้โฆษณานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจาก สองร้อยสี่สิบเก้า บาท คลีนเซอร์ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถกดในลิงก์ที่ description กันได้นะครับ ไปตามกันได้ ในเกมนี้นะครับ เรย์ เอนิกมาหมากฝ่ายขาวเนี่ย เริ่มเกมด้วยเบี้ย ดี สี่ หรือเบี้ยหน้าควีน ก็มาควบคุมนะครับสองช่องสำคัญ คาปอฟเดิน Knight เอฟ หก แล้วทั้งคู่พัฒนาตัวหมากกัน ตอนนี้คาปอฟพยายามเข้าทรงที่เขาถนัดนะครับ อาจจะเป็นการเอาบิชอปออกมาเข้าสู่ Nimzo Indian หรือนะครับเดินเบี้ยขึ้นมาเข้าสู่ Queen's Indian อีกทรงที่เขาถนัด เรย์ เอนิกมานะครับเข้าสู่ Colle System ก็เป็นหมากที่เรย์ เอนิกมาเนี่ยชอบเล่นมากๆ แล้วทุกเกมเขาก็จะเล่นแบบนี้นะครับ ตอนที่เขาเล่นหมากฝ่ายขาว คาปอฟไม่สนใจนะครับ ตอนนี้บิชอปมาตั้งยาวจริงๆด้วยนะครับ ก็เป็นทรงปกติในตำแหน่ง Queen's Indian เรย์ เอนิกมานะครับ เดินควีนขึ้นมา อาจจะพยายามนะครับระเบิดกลางกระดาน คาปอฟเห็นไม่ยอมนะครับ เอาเบี้ยตัดเข้ามาก่อน เรย์ เอนิกมาเอาเบี้ยกินเบี้ย แล้วทั้งคู่นะครับ เข้าป้อมให้คิงปลอดภัย ตอนนี้คาปอฟเห็นไหมครับ ทิมเบี้ยทีละนิดนะครับ เรย์ เอนิกมาตอนนี้พอม้าโดดไปไม่ได้เนี่ย เขาเลยตัดสินใจนะครับ เดินเรือมาก่อนเพื่อมาควบคุมกลางกระดาน คาปอฟทิมเบี้ยไป ค่อยๆเล่นนะครับ ตอนนี้เรย์ เอนิกมาทิมเบี้ยขึ้นไปครับ เพื่อไปสะกดนะครับฝั่งควีน คาปอฟไม่สนใจเดินม้าขึ้นมาครับ เรเอนิกมาทิมเบี้ยรอเชิงเหมือนกัน แล้วตานี้คาปอฟนะครับตบเรือมาเล็ง queen ของเรเอนิกมาเรเอนิกมาเลยโดดม้าขึ้นไปครับเป็น Great Move ตอนนี้พยายามนะครับไปโจมตีเบี้ยคาปอฟทั้งสองตัว แล้วล่อนะครับให้คาปอฟทิมเบี้ยลงมา เพื่อเรเอนิกมาจะได้เอาม้าลงแท่น แล้วโจมตีต่อ แต่คาปอฟเห็นอยู่แล้วนะครับ เขาตัดสินใจเดิน queen ขึ้นมา หมากยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับ แล้วเรเอนิกมาเนี่ยเอาบิชอปมาใช้ คาปอฟนะครับเอาเบี้ยเตะบิชอปมาก่อน เรเอนิกมาถอยปกติ แต่ตานี้คาปอฟเริ่มโชว์คลาสแล้วครับ คาปอฟเดินม้าขึ้นมา ตอนนี้ก็เป็นการมาต่อบิชอปเรเอนิกมาเพราะหลังจากที่ทั้งคู่นะครับแลกบิชอปไปแบบในเกม ตอนนี้หมากฝ่ายดำเนี่ยเล่นง่ายกว่าแล้วครับ เพราะหมากฝ่ายดำจะใช้แท่นตรงกลางกระดานเพื่อมาโจมตีขาวนะครับ เรเอนิกมาวนม้า แล้วคาปอฟนะครับก็วนม้าเหมือนกัน โชว์ให้เรเอนิกมาเห็นนะครับว่าระดับแชมป์โลกเนี่ยเขาวนม้ากันยังไง เรเอนิกมาพยายามมา queen มาหาวิธีตี king คาปอฟ คาปอฟเดินม้าอีกตัวหนึ่งมาไล่ queen เรเอนิกมานะครับก็เถิบ queen ปกติ จังหวะนี้ครับคาปอฟเบี้ยมาเตะม้าเรเอนิกมาทั้งคู่นะครับแลกเบี้ยกัน แล้วเรเอนิกมาเนี่ยสิ่งที่เขาควรจะเดินคือเขาควรจะถอยม้ากลับไป แล้วก็ยอมนะครับ ให้สมมุติว่าดำกินเข้ามาปุ๊บ แล้วตำแหน่งนี้ก็จะกิน เพราะว่าเบี้ยตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อ่อนแอนะครับ ในอนาคตอาจจะสามารถทิ่มขึ้นไปได้ แต่ king อาจจะอ่อนแอลงนิดนึง แต่ว่าเป็นหมากที่น่าเล่นกว่าในเกม แต่ในเกมหลังจากที่ทั้งคู่แลกเบี้ยกันเรเอนิกมานะครับเขาเดินตาที่ผิดพลาดตาแรกครับ เขาเอาเรือกินเรือ เพราะตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีคลองเรือแค่คลองเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพอคาปอฟได้คลองเรือปุ๊บหมากฝ่ายขาวเล่นยากแล้วครับ เรเอนิกมาถอยม้ากลับมา แล้วคาปอฟนะครับ เดินเรือมาพยายามกดดันเรเอนิกมาเรเอนิกมาไม่สนใจครับ เดินม้าถอยลงไปผูกเบี้ย แล้วตอนนี้ดูเหมือนเรเอนิกมาจะป้องกันได้ดีมาก คือเขาเก่งจริงๆอ่ะ เจออดีตแชมป์โลกแล้วตอนนี้ ทรงเขายังเดินได้ ยังไม่ยุ่ยคือโคตรโหดนะครับ เพราะตอนที่คาปอฟ peak ๆเนี่ย โหคือ ตอนที่เขาเจอกับแคสปารอฟสกอร์เกือบเท่ากันเลยนะครับ บ้าไปแล้ว เหมือนเจอกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เกม ถ้าเป็นเกมยาว แล้วแคสปารอฟชนะคาปอฟมากกว่าที่คาปอฟชนะแคสปารอฟแค่แบบ สอง เกมหรือเกมหนึ่งอย่างเงี้ย คือมันน้อยมากๆ แล้วก็เสมอกันเยอะมากๆนะครับ ตานี้คาปอฟเดินบิชอปขึ้นมารอ คาปอฟคงคิดนะครับ ว่าขนาดแคสปารอฟยังเสร็จเขามาแล้ว เรเอนิกมาต้องโดนแน่นอน ส่วนเรเอนิกมาเนี่ยโดดม้ามานะครับ ตอนนี้ก็มาแลกตัวกันกับคาปอฟ คาปอฟเอาม้ากินม้าแล้วเรอนิกมาเอา queen กินนะครับไปหาวิธีโจมตี ไม่รู้จะมีจังหวะ checkmate ไหม สมมุติว่า ถ้าคาปอฟไม่ระวังเดินแบบนี้นะครับเรอนิกมาก็จะสามารถเออ checkmate แบบนี้ได้แต่คาปอฟเป็นถึงอดีตแชมป์โลกนะครับไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเขาถอยม้ากลับไปกันแล้วเรอนิกมาก็พยายามทำให้ตัวหมากเขาเป็น barrier ถึงตอนนี้คอมจะบอกว่าหมากเท่ากันนะครับแต่ตำแหน่งของคาปอฟหรือหมากฝ่ายดำเนี่ยดูน่าเล่นมากกว่านะครับคาปอฟเริ่มมา queen ตอนนี้มาจี้นะครับเบี้ยของเรอนิกมาโหบิชอปจี้อยู่ขู่กินฟรี เรอนิกมาเดินม้าไปควบคุมทุกอย่างครับแล้วตอนนี้คาปอฟค่อยๆเอาเบี้ยแทะเข้ามาครับแทะเข้ามาในตำแหน่งเรื่อยๆเรอนิกมานะครับทิ่มเบี้ยขึ้นไปแล้วดูเหมือนตำแหน่งเรอนิกมาจะเล่นได้นะครับในตำแหน่งนี้คาปอฟเดิน queen ขึ้นมาแล้วเรอนิกมาเนี่ยเขาสามารถทิ่มเบี้ยได้ครับก็จะให้เขาสามารถโจมตีได้ค่อนข้างมันเพราะสมมติว่าเขากินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรอนิกมาจะสามารถเอาม้ากินเข้าไปได้ครับแล้วสมมติคาปอฟกินเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ เรอนิกมาจะสามารถเอา queen นะครับไปเช็ค แล้วหลังจากที่บิชอปกิน queen คิดว่าเป็น queen ฟรีเนี่ยเรอนิกมาจะสามารถเอาเรือไป checkmate เพราะว่า king ขึ้นไม่ได้นะครับติดบิชอปหมากฝ่ายขาวแต่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในเกมนะครับ หลังจากที่คาปอฟเนี่ยเดิน queen ขึ้นมา บี หก เรอนิกมาไม่ได้ทิมเบี้ยแบบเมื่อกี้แต่เขานะครับถอยบิชอปกลับไปตอนนี้ไปไล่เรือ คาปอฟนะครับเดินเรือกลับแล้วตอนนี้เรอนิกมาเนี่ยมีเบี้ยสองตัวที่ต้องมาดูกันว่าจะเป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งนะครับ คาปอฟทิมเบี้ยมาสะกดบิชอปตัวนี้ก่อนแล้วเรอนิกมาเนี่ยเบรกเบี้ยเข้าไปครับเกมนี้เป็นเกมที่สูสีมากนะครับในมุมมองผมคือคาปอฟเขาได้โจมตีมากกว่าแต่ผลสุดท้ายเรอนิกมาก็เดินดีมากเหมือนกันแล้วนี่เป็นเกมสามนาทีนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าพอมันเป็นเกมเร็วแล้วคาปอฟแก่แล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถเดินได้เต็มศักยภาพนะครับ เรอนิกมาตานี้เดิน queen ขึ้นไปแล้วคาปอฟถอยบิชอปมานะครับทั้งคู่ค่อยๆเดินกันแบบปกติจนกระทั่งเรอนิกมาเอาม้าขึ้นมาตานี้ครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตาที่ดีกว่าเนี่ยเรอนิกมาควรจะบิชอปมาต่อแบบนี้ครับแล้วเกมสมมติว่าแลกบิชอปกันเนี่ยตอนนี้หมากเรอนิกมาก็เป็นต่อนะครับ แต่ในเกมเนี่ยเรอนิกมาไม่เห็นนะครับเขาตัดสินใจแลกม้าครับคาปอฟเอาบิชอปกินม้าเข้ามาแล้วตอนนี้เรอนิกมาหมากขาวก็หาวิธีโจมตีอยู่ดีครับ แต่คาปอฟไม่ยอมนะครับตอนนี้ queen มากำลังจะมาเล็งกินเบี้ยฟรี เรอนิกมานะครับถูกบังคับครับแล้วตอนนี้คาปอฟพยายามหาวิธีเอาเรือมาโจมตีอีก เรอนิกมาเดิน king ขึ้นไปซึ่งไม่ถูกแล้วคาปอฟตอนนี้กำลังมาหาวิธีกินเบี้ยที่เป็นจุดอ่อนครับ คาปอฟกำลังโชว์ให้เห็นนะครับว่าความโหดของเขาในเรื่องของการวนตัวการบีบหมากการค่อยๆเบียดเนี่ยทำไมเขาถึงแบบดังเรื่องนี้นะครับ เรอนิกมากินเบี้ยคาปอฟเข้าไป แล้วคาปอฟเห็นกันไหมครับ ยังไม่รีบกินเบี้ยกลับนะครับ คาปอฟถอยเรือกลับมาก่อน พยายามป้องกัน ตอนนี้คาปอฟนะครับ ได้ compensation หรือตัวเขา active มากกว่า แต่ด้วยสถานการณ์เวลานะครับ ทั้งคู่มีไม่ถึงนาทีหนึ่งเรอนิกมาเลยทิ่มเบี้ยขึ้นมา แล้วคาปอฟเอาม้ากินเบี้ยเข้าไป เรอนิกมานะครับ เอาเรือไปไล่ queen คาปอฟขู่ที่จะกิน queen คาปอฟถอย queen นะครับกำลังมาเช็ค king ของเรอนิกมาเรอนิกมาตำแหน่งนี้เอา queen ปิด แล้วคาปอฟเนี่ยโดดม้ามา เอฟ สี่ ซึ่งเป็นตา blunder หรือตาที่ผิดพลาดนะครับ มีเพื่อนๆคนไหนเห็นไหมครับ ว่าถ้าจะชนะคาปอฟต้องทำยังไง เกมนี้คาปอฟเขาก็ไม่ได้เล่นตอนที่เขา peak ที่สุดเนาะด้วยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว แล้วเป็นเกม สาม นาที ในสถานการณ์ที่เวลาไม่ถึงนาทีหนึ่งมันปกตินะครับที่เขาจะสามารถเดินพลาดได้ ตานี้มีใครเห็นกันไหมครับ ว่าหมากฝ่ายขาวเล่นอะไร เรอนิกมาสามารถเดินเรือตานี้มาได้ครับ แล้วหลังจากที่ queen นะครับจำเป็นต้องมาคุ้มกันเรือ เรอนิกมาสามารถกินเรือเข้าไปได้ แล้วก็กินม้าฟรีต่อนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เขาชนะคาปอฟ แต่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ เพราะในเวลาที่แบบชุลมุนมากๆอะ่ะ เรอนิกมาอาจจะอ่านไม่เคลียร์ เขาเลยรีบเดินเรือนะครับ ไปโจมตีม้า บางทีจังหวะพลาดมาแค่ครั้งเดียวในเกมนะครับ ถ้าเกาะกลุ่มไม่ได้ ผลลัพธ์เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เรอนิกมากำลังต้องหาวิธีโจมตีคาปอฟ คาปอฟเพิ่งถอยม้ากลับไป ทั้งคู่แลก queen กัน แล้วเรอนิกมามาจี้เบี้ย หมากเรอนิกมายังดูโอเคอยู่ คาปอฟนะครับ เอาม้ามาจับเบี้ย หมากทรงนี้ยังไงก็ดูเสมอครับ แต่ไม่แน่นะครับ คาปอฟเขาเก่งในเรื่องของการเดินหมากเสมอให้ไม่เสมอนะครับ ตอนนี้เรอนิกมาถอยบิชอปกลับมาควบคุม แล้วคาปอฟค่อยๆเลื้อย king เข้ามานะครับ โอ้โห โหดมากครับ คาปอฟอาจจะพยายามหาวิธีบีบในปลายกระดาน แต่ตอนนี้ถ้าดูตาม เอ ไอ เนี่ย ทั้งคู่นะครับ ยัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อยู่ครับ หมากยังเสมอกันอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เรอนิกมาเนี่ย พยายามตั้ง barrier ครับ แล้วคาปอฟพยายามหาวิธีบีบอีก ถึงแม้หมากเท่ากันแต่คาปอฟยังไม่ต้องการเสมอครับ แล้วในตำแหน่งนี้เรอนิกมาเนี่ยรีบเดินไปหน่อยนะครับ เดินบิชอปตานี้ซึ่งเป็นตาที่ผิดพลาด เดินตาอื่นตาไหนก็ได้สมมตินะครับ ถ้าเรอนิกมาเล่นเรือขึ้นมาแบบนี้ หมากก็ยังเท่ากันอยู่นะครับ แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่าหลังจากที่เรอนิกมาไม่ระวังแค่ตาเดียวเนี่ย คาปอฟเล่นอะไรครับ คาปอฟรีบเอา king เข้ามา แล้วตอนนี้เรืออนิกมาไปไหนไม่ได้นะครับ มาตานี้ติดม้า มาตานี้ติด king นะครับ มาตานี้ติด king แล้วมาตานี้ติดเรือ แล้วถ้าลงไปก็ติดเรือ ทำให้เรือของเรอนิกมาโดนขัง เขาเลยเดินเรือให้กินฟรี แล้วคาปอฟนะครับ ค่อยๆบีบเลยครับ แล้วตอนนี้ โอ้โห เรอนิกมาต้องเปิดหน้าแน่เลยนะครับ ถ้าแบบนี้เขาคงไม่มีความสุขเท่าไหร่นะครับ อุตส่าห์ตั้งใจแข่งแล้วอยู่ๆ มาเจออดีตแชมป์โลกเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเทคนิคแล้วครับ แล้วเรอนิกมาก็รู้ครับ แต่เขาพยายามเดินเร็วแบบเต็มที่ครับ แล้วคาปอฟนะครับ ก็ค่อยๆ ดันตัวมาเรื่อยๆ คือมันเป็นหมากที่เรอนิกมาไม่มีหวังเลยครับ คาปอฟตอนนี้ค่อยๆ บีบตัวเรอนิกมาเข้าไปครับ เรอนิกมาโอ้โห ยังไงก็น่าจะต้อง เขาเลยพยายามหนีเข้ามุมนะครับ หนีเข้าฝั่งนี้ครับ แล้วคาปอฟก็เอาคิงตาม แล้วผลสุดท้ายนะครับ เอ้ย อยู่ๆเกมมันเสมอกันนะครับ เพราะบ้ามากจริงๆครับเพื่อนๆ เนื่องจากคาปอฟเวลาหมดนะครับ อันนี้เลยเป็นตาสุดท้ายของเกม แต่ถ้าทั้งคู่ต้องเล่นกันต่อนะครับ เรอนิกมาก็อาจจะเดินแบบนี้ แล้วตอนนี้เห็นไหมครับคิงเรอนิกมาไปไหนไม่ได้ครับ คาปอฟก็แค่เอาเอาเรียกว่า คิงบี้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผลสุดท้ายทรงมันจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ แล้วคิงก็ต้องกลับมาตาเดียว แล้วก็จะโดน checkmate หรือรุกจนนะครับ คืออีกไม่กี่ตาเรอนิกมาก็จะโดนแล้วนะครับ คาปอฟโคตรโหดหาจังหวะ ขัง โอ้โห เรือของเรอนิกมาได้นะครับ แต่ว่าผลสุดท้ายเกมก็จบลง ด้วยการเสมอนะครับ หลังจากที่เกมนี้จบลงเนี่ย ด้วยผลเสมอเรอนิกมาเขาเลยไม่จำเป็นต้องเปิดหน้า แต่ว่านะครับเขาก็อดได้แชมป์รายการ Got Talent ประเทศสเปน แต่ผมถือว่าเขาโคตรโหดเลยอะอยู่ๆ หลังม่านเปิดมาเป็นอดีตแชมป์โลกนะ แล้วเขายังสามารถเสมอได้ถึงจะหวุดหวิดก็ตามนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการเล่นหมากรุกของ Ray Enigma ก็คอมเมนต์กันมาได้ ถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์บอกพี่หมูกันมานะครับ แล้วถ้ายังไงใครสนใจเรียนหมากรุก อย่าลืม Tiger Den Chess Academy ขอบคุณทุกคนที่เออมารับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ